ดูน้องสาว ตัดแต่งลูกทุเรียนครั้งแรกสำหรับต้นนี้นะครับ ออกดอกปีแรก ดอกเยอะมากๆนะครับ ดอกเยอะมากๆ นี่ตัดแต่ง หลายรอบแล้วครับ เพราะ ลูกออกมาเยอะมาก นะครับ พอขึ้นลูกปุ๊บแล้วก็ตัด ตอนนี้เท่าไข่นกกระทาแล้วก็มาตัดแต่ง อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่จบนะครับจะต้องมีตัดแต่งอีก นะครับ เท่าไข่ไก่ก็ต้องมาตัดแต่งอีกหนึ่งรอบ ลูกดกจริงๆนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ลำบากนะครับสำหรับ มือใหม่อย่างเราๆนะครับ มือใหม่อย่างเราๆ ก็จะลำบากหน่อยนะครับในเรื่องการตัดสินใจ อันไหนจะเอาไว้อันไหนจะเอาทิ้ง นะครับ ต้องมีการเดาใจ ว่าทุเรียนอันไหนมันจะสลัดลูกไหม ลูกกิ่งนี้ ก็จะไว้4ลูก4ลูกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูตอนนี้มันมี20กว่าลูกนะครับ จะต้องมาตัดสินใจอีกหนึ่งรอบ ปลายกิ่งเนี่ยไม่เอาออกเลยเนี่ย ปลายกิ่งนี้ต้องเอาออกก่อนเพื่อนเลยนะครับ กระจกนี้ได้แค่1ลูกนะครับ อันนี้ได้ลูกหนึ่งแล้วนะครับน่าจะอยู่ ลูกนี้น่าจะอยู่ ลูกนี้น่าจะอยู่ลูกหนึ่งได้2ลูกนะครับ อันนี้อาจจะได้ลูกหนึ่ง ไอ้ปลายกิ่งเนี่ยไม่ควรเอาไว้เลยตรงกิ่งเล็กๆเนี่ย แต่น้องสาวก็ยังเสียดายอยู่นะครับ นั่นแหละไปเลยครับ ตัดสินใจลำบากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างเราๆว่าจะเอาไหนไว้โดยเฉพาะเป็นปีแรกด้วยนะตอนนี้ อายุ5ปีนะครับ5ปีต้นๆ ปีที่แล้วก็ออกดอกนะครับออกดอก อยู่ 4-5 ดอกก็ไม่ติดลูก นะครับ ปีนี้ออกซะเต็มที่เลยดอกเกินเลยฮะ วันนี้เขาขยันปลูกครับ เขาขยันปลูก ดูสตรอเบอรี่เขาก็มีสตรอเบอรี่กำลังจะออกดอก ออกลูกเต็มเลย ดูมะเขือเทศเขา มะเขือเทศก็ดกนะครับ ปลูกทิ้งๆขว้างๆ เขาก็ได้กินนะครับ มะเขือเทศดก แปลงสตรอเบอรี่เขา กำลังออกดอกออกลูกนะครับ เก็บกินหลายลูกแล้วนะครับ ไม่เคยอยู่เฉย วันวันหนึ่งอยู่กับสวนนี่แหละครับ นะฮะ ออกดอกออกลูกนะครับ นี่ครับการขยายพันธุ์ครับมันจะมีไหลมา นี่เขาก็ เอา กระถางเล็กๆมารองรับไว้นะครับเพื่อที่ขยายพันธุ์ต่อไป นี่ วันวันนึงก็เปิดแต่ YouTube ครับ ดู ปลูกไว้2 แถว ประมาณ10 กว่าต้น แจ่มเลยครับ ดูมะเขือเทศเขาดิฮะ มะเขือเทศดกมาก ดูกระปุกเนี้ย เต็มที่เอาไว้2 ลูก นะครับ พอกิ่งเขาได้2 ลูกแต่ตอนนี้มีทั้งหมด6 ลูก ต้องตัดสินใจออก4 ลูก นี่ไงปึ๊บไปเลยครับ ใจแข็งนะเนี่ย นี่กิ่งเล็ก ขั้วเล็ก ขั้วเล็ก อาจจะต้องเหลือ1 ลูก2 ลูก ตัดสินใจยากครับ ขั้วเล็กออกไปเลย ปึ๊บ ตัดเสร็จแล้วเดินหนีด้วยครับ <laughs> ตัดเสร็จแล้วเดินหนีด้วย โอเคครับผมคลิปนี้พอจบแค่นี้ละครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ